เป็นกระแสมากๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ
ทำไมตอนนี้ อาร์ เอ็ก แซด เขาแรงขึ้นเรื่อยๆเลยไหม
ใช่จริงๆแล้วกลุ่มทางพวกผมกับทางเจ้าของรถเนี่ยคือเล่นกันมาก่อนที่กระแสมันจะฮิตขึ้นมานะครับคือเราก็เล่นกันมาแต่ว่าเราเล่นแบบว่าเราเอาสนุกอะเอาสวยเอาแปลกจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดไงว่ากระแสมันจะกลับมาฮิตช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ ลูกหกสองนะฮะแต่ก็แบบคาบูใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มี V-Force
ลีดวีฟอร์
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
กล่องไฟ
เก้าหมื่นใช่ไหม
ใช่สภาพนี้
สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2T MotoBike วันนี้เราอยู่ที่ อาร์ เอ็กซ์ Pro Shop เป็นร้านช่างโอ๋บ้านแพ้วซึ่งวันนี้เราอยู่กับ อาร์ เอ็กซ์ แซด หยุดโลกนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี
ก็มีใส่
ที่เรียกได้ว่าสวยเพิ่งขึ้นใหม่ทำใหม่ทั้งคันนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ได้แบบว่าไปรีวิวที่แบบว่าเป็นเส้นคลองที่ว่าเป็นถนนปิดนะฮะแบบว่าทดสอบความเร็วความแรงว่าซุ้มเสียงเรื่องของพละกำลังเรื่อง torque เรื่องอะไรนี่แบบ จะอันนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเชิญช่างโอเลยฮะวันนี้ผมยืนคุยคนเดียวไม่ได้ต้องมีช่างมาด้วยสวัสดีช่างโอนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเขาเรียกว่า รถรถใหม่ที่แบบว่าขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นกระแสมากๆเลยตอนนี้
ใช่ครับ
ทำไมตอนนี้ อาร์ เอ็ก แซด เขาแรงขึ้นเรื่อยๆเลยไหม
ใช่จริงๆแล้วกลุ่มทางพวกผมกับทางเจ้าของรถเนี่ยคือเล่นกันมาก่อนที่กระแสมันจะฮิตขึ้นมานะครับคือเราก็เล่นกันมาแต่ว่าเราเล่นแบบว่าเราเอาสนุกอะเอาสวยเอาแปลกจากคนอื่นไปอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดไงว่ากระแสมันจะกลับมาฮิตช่วงนี้พอดีอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เข้าใจละ
ใช่
ถือว่าเป็นข้อดีข้อดีก็มีข้อเสียก็มี
ข้อดีก็มีข้อเสียก็มี
ในเรื่องของราคาอะไรพวกนี้มันก็จะ
มันก็ตามขึ้นมาใช่ครับตามกระแส
แพงขึ้น ลูกลูกหกลูกหกสองนะฮะแต่ก็แบบ คาบูใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มี V-Force
ลีดวีฟอร์
แล้วก็มีอะไรอีกนะ
กล่องไฟ
ไฟไฟแดช
กล่องก็ไฟกล่องไฟแดชกล่องแต่งที่เราใช้กันเนี่ยครับ
โอ้โห
อืมเกียร์
ต้องยอมแล้ว
เกียร์ก็สักสองเกียร์พออันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทั้งหมด
อ๋อเหรอ
อ่ามันต้องมีสักสองเกียร์ก่อนเป็นรถ
อ๋อสักสองเกียร์
รถ คือเหมือนเป็นรถรถทริปรถอะไรเงี้ยหกร้อย
คือคือแว้นได้ไหม
อืม ได้
แว้นได้แล้วก็โดดนอนก็
อืม สบายนิ่งๆใช่
อย่างที่เราทำกันเมื่อกี้
นิ่ง
น่าสนมากๆ แต่ข้อเสียของรุ่นนี้ที่ผมสัมผัสคือหน้าเขาเบามากเลยนะไอ้ตรงเนี้ยหน้าเบามาก
ๆใช่ครับ ใช่ใช่แล้วก็เรื่องของโช้คหลังระบบการสะเทือนอะไรพวกนี้มันจะมีผลกับ
อื ม
หลังแข็งมันจะขึ้นมาหน้าด้วยไงถ้าหลังแข็งเราต้องแก้ไขด้วยการสะบัดใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อ
ถ้าหลังแข็งมากมันจะขึ้นมาถึงข้างหน้าเลย
แต่รู้สึกว่านี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับใช่
เป็นวาย เอส
ใช่
ก็คือไล่พยายามให้แบบสมบูรณ์ที่สุด
ถูกต้องครับมันต้องรองรับกับความเร็วใช่ครับใช่ใช่ใช่เพราะถ้าเครื่องแรงแล้ว
ถึงจะเอามาซิ่งได้ บางคน
ช่วงมันไม่เอาถนนเนี่ยมันก็จะลำบากนะเขาเรียกว่ารถมันไม่เอาถนนน่ะ
อ๋อ
อืม
ก็คือถ้ามันไม่เอานี่แย่เลย
มันก็แย่เลยดิพี่
อ๋อ
อย่างน้อยๆคือหนึ่งที่เห็นหลังแรกเลยคือว่าถ้าล้อรถมันไม่เอาถนนเนี่ยแรงม้าเครื่องมันลงพื้นไม่หมดด้วย ใช่ไหมครับอ่าล้อไม่เกาะอะไรอย่างเงี้ยออกตัวลื่นเสร็จแล้วปุ๊บพอวิ่งไปปุ๊บพอเริ่มมีความเร็วรถมันมีอาการเงี้ยคนขี่มันก็ไม่กล้าไปใช่ไหมพี่คันเร่งก็ไม่เต็มม้ามันก็ลงพื้นไม่หมดใช่
อ๋อมันก็ เข้าใจ อ๋อ บางคนบางคนเด็กๆน้องๆฟังไปนะไม่ใช่ว่าจะให้ช่างแบบ
อ่า
โมแรงให้ผมหน่อย
ใช่แต่ช่วงไม่แต่ช่วงไม่สนใจไม่ได้นะครับคือยิ่งแรงมากเนี่ยระบบ
ไม่ใช่นะ
ระบบการสะเทือนหรือพวกอะไรพวกนี้ยิ่งต้องสำคัญครับ
ผมถามตรงๆเลยคันไอ้รถสไตล์เนี่ย อาร์ เอ็กซ์ แซด เนี่ยสามารถทำเป็นรถแบบสนามได้ไหมแบบ drag bike วิ่ง quarter mile ช่างโอว่าทำได้ไหม
ได้นะครับ
ผมว่าแต่ผมว่า
ผมว่าทำได้นะ
โดยสายตาผมว่าต้องมันต้องเซ็ตทรงใหม่ ใช่ไหมอาจจะให้ต่ำกว่านี้
ใช่ครับใช่เซ็ตทรงใหม่เซ็ตต่ำแต่เนี้ยคือมันยังเป็นตัวรถมันยังเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันเป็นยังไงอะ touring อยู่เลยครับยังไม่เป็นสปอร์ตมากอะไรมากเลยครับอ่า
touring อ่า อ๋อเข้าใจละ
ใช่ถ้าเป็นสปอร์ตสมัยนี้ก็ต้องถังย่อใช่ไหม
ใช่
หน้าต่ำกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย่ใช่แฮนด์ก็ต้องแผงคอ
ใช
มุดอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันยังครับมันยังเป็น touring อยู่
ได้
แค่มันเรามาเก็บสภาพให้มันสวยขึ้นเท่านั้นเอง
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ่า
ที่สำคัญของคันนี้ก็นั่นแหละเรื่องของช่วงที่สำคัญแล้วก็เครื่องยนต์ที่สัมพันธ์กัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ยางด้วย
ยางก็มีส่วนครับถูกต้องครับใช่ใช่ใช่
ยางก็ต้องใช้ของดี แม่สุดยอดจริงๆเดี๋ยวอือฮึ
ใช่ครับอย่างแรกเลยคือว่าเพราะว่ามันเป็นรถเก่าครับเรามาปั้นใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องยากกว่ามันต้องเก็บรายละเอียดมากกว่า ใช่ครับ
เข้าใจแล้วฮะ งั้นเดี๋ยว นั่งคุยกันเจาะลึกดีไหม
ได้เลยพี่อ่า
เนาะโอเคครับก็คืออันเนี้ยที่ผมสังเกตนะคือใช้ท่อลอดละ
ใช่ท่อรอดครับ
เป็นท่อลอดที่คุ้นๆนะ ดูทรงแล้ว
<laughs>
ของช่างเล็กหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลยครับ
ปลายก็ใช่
ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าต้องใช้ของร้อยห้าสิบเลยแน่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ที่ใช้แบบร้อยห้าสิบเลย
เพราะว่าช่วงล่างพวกข้อวงข้อเหวี่ยงอะไรเราทำให้เป็นเหมือนของพวกร้อยห้าสิบหมดแล้วครับ
อืม
อืม
วิ่งสนุกนะเนี่ย เดิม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 ๆมาด้วยนี่ไม่ไหวแน่ๆเลยนะแต่ว่าเดิมๆเขาก็ทนกว่าใช่ไหม
ใช่มันมันคนละคนละอย่างคนละอารมณ์กันนะครับ
อืม อย่างคันนี้งบประมาณเท่าไหร่ที่ได้ยินเจ้าของเขาพูดให้ฟังฮะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเก้าหมื่นเหรอ
เก้าหมื่นใช่ไหม
ใช่สภาพนี้รวมเครื่องบิว อะไรอ่ะฟิตเครื่องใหม่ด้วยทุกอย่างใหม่หมดอะครับรวมทั้งตัวเคืรื่องเก็บรายละเอียดใหม่อะไรด้วยทำสีด้วยทุกอย่างครับประมาณเก้าหมื่น
อ ม อืมอืม ครับ เก้าหมื่นเลย
ใช่
โอ้โห
ประมาณเก้าหมื่นทุกอย่างนะครับคือซื้อทุกอย่างสเตย์พักเท้าปั๊มเบรกแฮนด์แผงคออย่างเงี้ยคือเป็นสภาพนี้เลยครับคือรายละเอียดทุกทุกชิ้น
อ๋อ
ทุกจุดนะครับ อ่า
อืมเข้าใจแล้ว
คือพูดง่ายๆรถคันนี้มันมีเหมือนประมาณแค่ว่า แข้งกับโครงอ่ะ
อ๋อ
อ่า
คือการที่ขึ้นใหม่มันรู้อยู่แล้วนะว่ามันใช้ราคา
คือมันมีแข้งกับโครงแล้วก็มีเล่มแค่นี้เองอ่ะที่เหลือคือเราต้องมาเริ่มใหม่หมดเลย
โอเค โอเค ซึ่งของที่ใส่พวกเบรกพวกอะไรก็ใช้ของแท้แหละผมว่า
ใช่ครับใช่ครับ
รถที่มีความเร็วสูงเรื่องเบรกก็ควรให้ความสำคัญด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
ทุกๆอย่างนะครับอย่างที่คุยไว้ตอนต้นก็ช่วงล่าง
ครับผม
ยางแล้วก็เบรก
ครับผม
ผมอยากให้คนที่อยากอยากที่จะเป็นสายซิ่งแล้วก็รักในทางนี้ก็
ให้ความสำคัญตรงนี้นิดนึง
ใช่
ใช่ครับ
ชีวิตเราต้องลงทุนนิดนึง
ชีวิตเรานะครับ
อืม ผมก็ลืมถามไปมองในมิติมุมกล้องนี้รู้สึกว่ายะขอบที่สิบเจ็ด สิบแปดใช่ไหม
สิบเจ็ดสิบแปดครับ touring เลยอันเนี้ยสิบเจ็ดสิบแปดเลยอ่ะ
อ๋อ สไตล์พวกคาวาเขา
ใช่เขามันเป็น touring เลยครับ
อืม
อันนี้คือ touring เลย
ถามจริงๆเลยคิดว่าลูกลูกไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้ใหญ่เกินพี่ว่าจบง่ายกว่าไหม
สักประมาณหก หกสองเนี่ยผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ
ไม่ได้ไม่ได้โอเวอร์ไป
แต่ก็จะค่อนข้างแต่ใจจริงๆอ่ะมันผมตั้งใจไว้แค่หกสิบเอ็ดนี่แหละอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นพอใส่หกสิบเอ็ดไปทีแรกแล้วลูกสูบมันมีปัญหาครับ
อืม ครับ
แหวนมันหมุนไปเสื้อมันเลยงัดไปไง
อ๋อ
มันก็เลยต้องมาคว้านให้ใหญ่ขึ้นแต่จริงๆผมกะเริ่มต้นไว้ที่หกสิบเอ็ดเท่านั้นเอง
อืมนี่ก็เป็นคาบูอะไรฮะช่างโอ
เค ที เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เค ที เอ็ม หูใหญ่นะ
ใช่ สามแปดครับก็เหมือนพวกหัวใจพวกอะไรพวกนี้แหละ
อืม ก็มองมองเผินๆดูคล้ายๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งคาบูตัวนี้ก็เป็นของวิบากอยู่แล้วจริงไหม
ถูกต้องครับใช่ครับ
แล้วก็เป็นลีดวีฟอร์สแล้วก็ตัวคาบูเรามาจ่อใกล้ๆกันนี่
สภาพอย่างเงี้ยมัน touring จริงๆมันยังสูงมันยังอะไรอยู่อย่างเงี้ยครับ
ซึ่งปกติผมจะเห็นแต่ท่อลอดเนาะใช่ไหมแต่ช่วยท่อข้าง
ท่อข้าง
เออท่อข้าง
แต่อันนี้ถ้า เรามาไล่ในสนามครับเราต้องการความรุนแรงความโหดเหี้ยมเราก็ต้องท่อลอดหน่อยนึง
เพราะว่าท่อลอดเขาก็ลึกกว่าเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
อื มงั้นเดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้ไหมฮะ
สตาร์ทเลยนะเอาแบบว่าเหมือนแผลบๆกันเลยเนี่ยนะ
เพราะว่าไอตระกูล อาร์ เอ็ก แซด กับ อาร์ เอ็ก เค อาร์ เอ เอส ช่างโอเนี่ยผมรีวิวมาเยอะแล้วผมก็เลยคิดว่าภายในก็ไม่ต่างกันมากเนาะ คิดว่าต่างกันไหมพวก แบบว่า ถ้าเรียกได้ว่ารถเดิมๆ อาร์ เอ็ก แซด หนึ่งสามห้า
ต่างกันเยอะพี่
เขาเหวี่ยงนั่นนี่ก็เรียบร้อยหมดแล้ว
มา เรียบร้อยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงเดิมแล้วยัง modify ไปอีกครับ
อ๋อยืดยืดเท่าไหร่เอ่ย
ยืดแค่ครึ่งมิล ยืดแค่ศูนย์จุดห้าแปะ
อ๋อ
หุ้ม
อืม ทวง
ไม่ยังไม่ถ่วงครับอันนี้ยังไม่ถ่วงครับยังไม่ถ่วงเพิ่งเพิ่งจะเริ่มทำครับเพิ่งจะเริ่มทำคือเราต้องต้องหาข้อมูลก่อน
อ๋อไม่ทวง อ๋อแปะหุ้ม จริง ก็คือเริ่มจากขั้นแรกๆก่อนแล้วค่อยสูงขึ้นอื
ใช่ครับ ใช่ครับยังไม่แปะยังไม่อะไรครับเราแค่หุ้มโตกว่าเดิมนิดนึงแล้วเราก็แปะไปแค่นั้นเองแล้วก็ยืดแค่ครึ่งมิล
ม อ๋อเหรอฮะ
เราเพราะว่าเรายังไม่เคยทำรถสเต็ปนี้ครับเรายังแบบเดี๋ยวจะเพิ่งไปผีผามครับพี่
โอเคครับ
เดี๋ยวมันจะออกทะเลได้ง่าย
อืมสตาร์ทเลยครับ โอ้ย ดูมาก โอ้ย อารมณ์มันได้นะเจ้าโอ
ได้ไหม
อารมณ์มันได้นะ มันดูแบบ มันเอาง่ายๆคือ เหมือน ที แซด อ่ะเหมือนพวก วี อาร์ ที แซด ลูกลูกประมาณเนี้ยหกเอ็ด หกสองอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
feel นี้เลย เฮ้ยแสดงว่าคาบู เค ที เอ็ม ตัวนี้ก็เร่งดีอะเนี่ย
ใช้ได้ครับ
จูนง่ายไหม
ง่ายพี่
อ๋อ
เข็มลงเข็มเร่งมันออกแบบมาแบบ มันเซ็ตง่ายอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนเข็มเร่งเลยนะ
อ
บางทีใช้คาบูมิคุนิเอ้ยไม่ใช่คาบูใช้คาบูไคฮินนะครับบางทีจะต้องมาเซ็ตของเซ็ตเข็มใช่ไหมอันนี้ไคฮินเหมือนกันแต่ว่าโป๊ะเลย
ื ม เออ สุดยอด เสียงโหดมากก็ เราเราเราจะไม่พูดว่าไปกินไปอะไรใครเราบอกว่าตามได้สบาย
ไม่ไม่ ไม่ครับเราเราเราใส่เน้นเข้าร่วมครับเราเน้นเข้าร่วม
ร้อยห้าสิบ นี
เราเน้นเข้าร่วม
่ เราไม่ต่อต้านเราจะเน้นเข้าร่วมนะฮะโอ้โหสุดยอด
เราเน้นเข้าร่วมอย่างเดียวครับ
แล้ววันนี้ก็ฝากกันไปด้วยนะครับช่างโอบันแพ้วไอโปช็อปไทยแลนด์ อยู่กับ ไอ แซด หนึ่งสามห้าคันนี้ของพี่ทักษ์เนาะสติกเกอร์
ใช่ครับชอบ
ก็ฝากไปด้วยแล้วกัน
ชอบสติกเกอร์นะครับ ตัดลายรถยุคเก้าสิบนะครับ วี อาร์ อาร์ เอ็กซ์ แซด อะไร
ติดต่อได้
ฝากได้นะครับพิทักษ์
อื ม
พิทักษ์พรหมวัฒน์นะครับ
จัดไปครับเดี๋ยวขึ้นเฟซให้เนาะ
Facebook ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วรู้สึกฟังเสียงแล้วรู้สึกสบายใจขึ้นได้กลิ่นออกเทนด้วย อันนี้น่าจะนอนสบายแล้วล่ะโอ้โหไว้เจอกันใหม่ครับช่างโอครับเดี๋ยวผมมาใหม่
ครับผม สวัสดีครับ